สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำ Free Template ครับ ที่ผมได้ออกแบบไว้ครับ โดยใช้ Material Design for Bootstrap 4 นะครับผมเทมเพลตนี้ผมออกแบบโดยใช้ Material Design for Bootstrap 4 นะครับผมมาดูครับว่าตัวเทมเพลตมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับ มีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับ ข้างบนสุดนะครับก็จะเป็น navbar หรือว่าเมนูนั่นเองนะครับ ต่อลงมาจาก navbar ก็จะเป็น carousel ครับ หรือว่าสไลด์หน้าเว็บครับ ที่สามารถนะครับคลิกเลื่อนดูภาพแต่ละสไลด์ได้นะครับผมเลื่อนลงมาจากสไลด์หรือว่า carousel ก็จะเป็น class alert ครับ เอามาแสดงคำว่า list แบบนี้นะครับผม แล้วก็ต่อจาก class alert ก็จะเป็น class card ครับนี่ครับ ที่เอาไว้แสดงนะครับ article ต่างๆนะครับ มีภาพประกอบ มี card title แล้วก็มีนะครับรายละเอียด intro เล็กๆ น้อยๆ แล้วก็มีนะครับ button หรือว่าปุ่มให้คลิก read more นะครับ ซึ่งยังคลิกไปไม่ได้นะครับ อันนี้ก็จะแจกให้ไปทำต่อนะครับ ดีไซน์เพิ่มนะครับ ให้ใช้งานได้จริง แล้วก็ต่อจาก class card นะครับ ก็จะเป็น pagination นี่ครับสำหรับคลิกไปหน้า 1 หน้า 2 หน้า 3 ในกรณีที่บทความนะครับของเรามันมีหลายบทความนะครับผมแล้วก็ต่อจากตัว pagination นะครับ ก็จะเป็น footer ครับนี่ครับ footer ก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับเหมือนกับตัว navbar เมนูด้านบนนะครับนี่คือการทำงานในส่วนของ desktop หรือว่า PC นะครับ ทีนี้ครับมาดูส่วนการทำงานของหน้าจอมือถือครับ หรือว่าสมาร์ทโฟนหรือว่า mobile นะครับ วิธีเช็คครับ เราสามารถคลิกขวาที่ว่าง แล้วก็เลือก inspect ตัวนี้ครับจากนั้นครับเราก็คลิกตรงนี้ครับที่เป็นรูปสี่เหลี่ยม 2 อันแบบนี้ครับ เป็นรูปโทรศัพท์แล้วก็ iPad นะครับ เราคลิกให้เป็นสีนะครับ สีฟ้าๆหรือว่าสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ จากนั้นเรามาเลือกตรง responsive ตรงนี้ครับ แล้วก็นี่ครับ test กับ device หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆ อย่างเช่นผมคลิกเลือก iPhone X นะครับนี่ครับ ก็จะได้หน้าตาเว็บไซต์แบบนี้ครับ ตัว navbar หรือว่าเมนูของเราครับนี่ครับ สามารถใช้งานได้กับ mobile นะครับ หรือว่าสมาร์ทโฟน แล้วก็ตัว carousel หรือว่าสไลด์นี่ครับ ก็ยังสามารถทำงานได้ตามปกตินะครับ รูปภาพก็ย่อตามขนาดหน้าจอด้วยนะครับ ต่อมาครับ class alert ที่เป็นคำว่า list ตัวนี้ครับ คุณก็ไปเพิ่มมาว่าจะเพิ่มเป็น list product list article หรืออะไรก็ตามนะครับ ต่อมาครับก็จะเป็น article หรือว่าบทความต่างๆนะครับ ซึ่งตรงนี้เราสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ในการเรียกตัวสินค้ามาแสดงก็ได้ครับ ทำเป็นเว็บแคตตาล็อกก็ได้ ทำเป็นเว็บ e-commerce ก็ได้เหมือนกันนี่ครับเลื่อนลงมาด้านล่างอีกครับ ก็จะเจอ pagination ก็ยังทำงานได้ดีนะครับกับหน้าจอ mobile และก็ footer นี่ครับผมหน้าจอ mobile ต่อไปครับไปดู iPad นิดนึง เลือก iPad Pro เลยแล้วกันiPad Pro ครับทำงานเหมือนกับ Desktop เลย นะครับผมแล้วก็หน้า Desktop ครับเราคลิกปิดตัว Inspect ไปครับนี่ครับ close นะครับแล้วก็นี่ครับการทำงาน นี่ครับเทมเพลตเรียบๆแบบนี้นะครับเป็นการเอานะครับส่วนประกอบต่างๆของ mdbootstrap หรือว่า Material Design for Bootstrap นะครับมาประกอบกันใส่แต่ละคลาสนั่นเอง แล้วก็ได้หน้าตาแบบนี้ออกมานะครับเดี๋ยวเทมเพลตนี้ผมจะแจกให้ด้วย นะครับติดตามรายละเอียดด้านล่างของคลิปว่าผมแปะลิงก์ในการดาวน์โหลดตัว source code ไว้ที่ไหนนะครับนะครับตัวเทมเพลตตัวนี้ผมไปศึกษาจากนี่ครับ นี่ครับเว็บไซต์นี้ครับ mdbootstrap.com นี่ครับเข้ามาศึกษาแต่ละเมนูได้ครับ นี่ครับเมนูทางด้านซ้ายนะครับ พอเราคลิกไปนะครับอย่างเช่น components แล้วก็เมนู alert ครับนี่ครับ พอเราคลิกเข้าไปนี่ครับมันก็จะคล้ายๆกับ Bootstrap เวอร์ชัน4นะครับแต่เป็นรูปแบบของ Material Design นะครับสีสันนะครับก็จะดูสวยงามกว่า เขาก็จะมีโค้ดตัวอย่างให้เหมือนกันเห็นไหมครับเหมือนกับ Bootstrap เวอร์ชัน4ที่อยู่บน เว็บไซต์นี้เลยครับก็คือ getbootstrap.com นี่ครับผม นี่ครับลองเข้ามาเล่นดูครับ mdbootstrap.com นะครับแล้วก็ใครอยากได้ source code ของเทมเพลตตัวนี้ที่ผมได้ออกแบบไว้นะครับติดตามรายละเอียด ด้านล่างของคลิปนะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ว่าเข้าไปดาวน์โหลดที่ไหนนะครับผมขอบคุณมากครับ